กับดักแมลงวัน เปิดเรื่องมาที่ห้องสอบสวนแห่งหนึ่งขณะนั้นบันบะก็กำลังดูการสอบสวนนักศึกษาชายคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์โศกนาฏกรรมของเพื่อนๆโดยเขาได้เล่าว่าในวันนั้นเขาได้ถูกเพื่อนๆชวนกันไปทดสอบความกล้ายังสวนพฤกษศาสตร์ร้างแห่งหนึ่ง แล้วภาพก็ได้ย้อนให้เห็นเหตุการณ์ก่อนเกิดเรื่อง ขณะนั้นกลุ่มเพื่อนๆของเขาทั้งหมดซึ่งประกอบด้วยซาโตรุที่มักจะเป็นเหมือนเบ๊ให้กับเพื่อนๆอีกสามคนซึ่งประกอบด้วยอาทากิ ยายะ และชิโอกิ พวกเขาได้สั่งให้ซาโตรุนั้นเดินนำหน้าเข้าไปในสวนร้าง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเพื่อนๆของเขาทั้งสามคนนั้นจะเป็นคนที่ชอบรังแกคนที่อ่อนแอกว่าซึ่งก็คือซาโตรุที่มักจะถูกกลั่นแกล้งอยู่เสมอ พวกเขาได้ล้อซาโตรุว่าชอบนักไม่ใช่เหรอสวนน่ะก็ทำตัวให้มันร่าเริงกว่านี้หน่อย อีกทั้งก็ยังบอกว่าซาโตรุนั้นชอบดอกไม้มากกว่าคนแถมก็ยังชอบพูดกับดอกไม้ซะด้วย พวกเขาได้พูดไปขำไปแล้วก็ได้ถ่ายคลิปวิดีโอไปด้วย แล้วสักพักทั้งหมดก็ได้เดินเข้ามาถึงใจกลางของสวนร้างและได้เจอเข้ากับต้นไม้ประหลาดขนาดยักษ์ที่ถูกรายล้อมไปด้วยพฤกษานานาพันธุ์ แล้วยายะก็ได้พูดขึ้นมาว่าต้นใหญ่ขนาดนี้ถ้าถูกไฟเผาแล้วก็คงจะสนุกน่าดู ก่อนที่เขาจะเจอเข้ากับไฟฉายของใครบางคนที่ทำตกหล่นอยู่บนพื้นและเขาก็ได้เก็บมันขึ้นมา ซึ่งสภาพบริเวณที่พวกเขายืนอยู่ในขณะนี้ก็เต็มไปด้วยต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวตายกันไปหมดแล้ว สักพักจิโอกิก็ได้สังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติ โดยในขณะที่เขากำลังใช้กล้องมือถือถ่ายวิดีโออยู่นั้นเขาก็เห็นเหมือนมีบางอย่างโผล่ออกมาแล้วก็ได้หายไปมันจึงทำให้เขานั้นเดินไปสำรวจดูบริเวณนั้นและได้หายตัวไปอย่างเงียบๆทว่าพอคนที่เหลือเดินลึกเข้าไปอีกทาอากิก็ได้เจอเข้ากับบางอย่างที่มีลักษณะเหมือนดอกไม้ตูมขนาดใหญ่ซึ่งพอส่องไฟฉายและมองดูดีๆมันก็มีเงาคล้ายๆกับกะโหลกคนอยู่ด้านในแต่ทาอากิก็ทำเป็นใจดีสู้เสือและได้บอกว่ามันไม่น่าจะใช่คนจริงๆมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้ว แต่พอสิ้นประโยคนั้นยายาก็ได้สังเกตเห็นว่ามีรากไม้กำลังจะเข้าจับตัวของอาทากิจากทางด้านหลังซึ่งพอสาดไฟฉายส่องออกไปพวกเขาก็ต้องเจอเข้ากับดอกไม้ประหลาดขนาดใหญ่ที่มันกำลังบานอ้าเหมือนมันจะใช้กลีบดอกงับร่างของอาทากิ แต่ทว่าพอมันโดนสาดแสงไฟใส่ดอกของมันก็ได้หุบลงเหมือนกับพวกมันนั้นกลัวแสงไฟอีกทั้งในจังหวะเดียวกันดอกตูมที่อยู่เบื้องหน้าก็มีศพของคนที่ถูกมันย่อยหล่นลงที่พื้นต่อหน้าต่อตาพวกเขา แล้วมันจึงทำให้ทั้งหมดส่งเสียงร้องออกมาด้วยความกลัว ยกเว้นซาโตรุที่ดูนิ่งๆไปก่อนที่ต้นไม้ประหลาดขนาดยักษ์ที่อยู่กลางสวนจะเริ่มสั่นไหวและได้ปล่อยรากไม้ออกมาจำนวนมากมันจึงทำให้ทั้งหมดจะต้องรีบวิ่งหนีตายกันออกไปจากที่นั่น แต่ในจังหวะนั้นเองจิโอกิก็ได้พุ่งออกมาจากข้างทางและได้จับขาของซาโตรุเอาไว้พร้อมกับบอกว่าช่วยเขาด้วยเพราะเขากำลังถูกรากไม้จับตัวอยู่อีกทั้งก็ยังบอกว่าพวกมันนั้นแพ้แสงซึ่งแสงไฟจากกล้องนั้นจะทำให้พวกมันกลัว และพอยายะที่เห็นท่าจะไม่ดีเขาก็ไม่คิดที่จะเข้าช่วยซาโตรุและชิโอกิถึงแม้ว่าจะถูกอ้อนวอนแค่ไหนและได้วิ่งหนีเอาตัวรอดไปกับทาอากิที่วิ่งนำหน้าไปแล้ว แต่ทว่าสวนพฤกษศาสตร์แห่งนั้นมันใหญ่มากจึงทำให้ระยะทางกว่าที่จะวิ่งไปถึงประตูทางเข้านั้นไกลมากอีกทั้งทั้งคู่ก็เริ่มแรงตกจนรากไม้ใกล้จะถึงตัวพวกเขาทั้งคู่แล้ว พอยายะที่เห็นแบบนั้นจึงได้คิดแผนขึ้นมาและได้บอกอาทากิว่าถ้าพวกมันกลัวแสงงั้นเราจะต้องสาดแสงใส่พวกมันก่อนที่ทั้งคู่จะหยุดวิ่งและสาดแสงไฟใส่กัน ซึ่งยายะนั้นสาดแสงไฟมาจากไฟฉายที่เขาเพิ่งเก็บมาได้ส่วนอาทากินั้นสาดแสงไฟจากมือถือ และสิ่งที่อยู่ด้านหน้าของทั้งคู่ก็ทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากเพราะพวกเขาได้มองเห็นรากไม้ที่เหมือนมีชีวิตกำลังพยายามจะเข้าจับตัวพวกเขา แต่ด้วยความที่แสงไฟนั้นยังสาดส่องอยู่พวกมันจึงยังทำอะไรไม่ได้ แต่ทว่าความซวยของพวกเขาก็มาถึงเมื่อจู่ๆไฟฉายที่ยายะเพิ่งเก็บได้มันก็เริ่มส่งแสงไฟกระพริบเหมือนมันกำลังจะดับลงไปในไม่ช้านั่นก็หมายความว่าถ้าหากแสงไฟของยายะที่ส่องอาทากิได้ดับลงไปก่อนอาทากิก็จะโดนรากไม้เข้าเล่นงานในทันที พอเห็นแบบนั้นอาทากิก็ได้พูดกับยายะว่าเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมอย่าทิ้งกันนะ ซึ่งในฝั่งของยายะในตอนนี้ก็เริ่มหายใจไม่เป็นจังหวะแล้วเพราะถึงแม้ว่าไฟฉายในมือของเขาจะดับลงแต่ถ้าหากอาทากินั้นถูกรากไม้จับและทำมือถือหล่นพื้นนั่นก็มีโอกาสที่แสงไฟนั้นจะหายไปเช่นกัน แต่ในท้ายที่สุดพวกเขาก็โดนรากไม้เข้าเล่นงานก่อนที่เสียงร้องของพวกเขาจะดังขึ้นระงมสวน แล้วภาพก็ได้ตัดกลับมายังห้องสอบสวนซึ่งคนที่หนีรอดออกมาจากสวนร้างแห่งนั้นมาได้เพียงคนเดียวและกำลังให้ปากคำอยู่นั่นก็คือซาโตรุที่เขาได้ให้การว่าคืนนั้นพวกเขาโดนตัวอะไรก็ไม่รู้เข้าโจมตีแต่เขานั้นรอดออกมาได้อย่างปาฏิหาริย์ซึ่งพอตำรวจได้ยินดังนั้นมันก็ฟังดูแปลกๆเพราะทั้งๆที่เพื่อนทั้งหมดที่ตายไปนั้นก็ดูจะแข็งแรงกว่าซาโตรุอีกทั้งศพของเพื่อนๆที่ตายไปนั้นก็ถูกเจอในสภาพที่แห้งเป็นมัมมี่ อีกทั้งพอตำรวจไปตรวจสอบที่สวนร้างแล้วพวกเขาก็ไม่เจอเข้ากับต้นไม้ขนาดยักษ์อย่างที่ซาโตรุบอก แล้วตำรวจก็ได้หันมาถามความเห็นจากบันบะที่กำลังยืนฟังอยู่ว่าเขานั้นคิดเห็นยังไงกับคดีนี้ซึ่งบันบะก็ได้บอกว่าเลิกล้อเล่นกันสักทีที่นั่นน่ะไม่มีร่องรอยของพืชที่จะโจมตีคนเลยมันจึงทำให้บันบะนั้นเริ่มสงสัยในตัวซาโตรุว่าทำไมเขาถึงยังรอดมาได้แต่ทำไมคนอื่นทำไม่ได้และกำลังจะเดินเข้าไปถามขณะที่ซาโตรุได้ถูกปล่อยตัวออกมา แต่ทว่าในจังหวะนั้นเองบันบะก็รู้สึกเจ็บที่รอยแผลเป็นบนใบหน้าขึ้นมาในทันทีซึ่งมันก็ดูเหมือนว่าซาโตรุนั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกสัตว์ประหลาดหรือสิ่งลี้ลับที่เขาทำการค้นคว้าอยู่แน่นอน พอคิดได้แบบนั้นจู่ๆคิมุระก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาและได้พูดกับบันบะว่าต่อจากนี้ไปเป็นขอบเขตของเขาแล้วซึ่งคิมุระได้ให้คนจับตัวซาโตรุขึ้นรถและบอกว่าจะพาตัวซาโตรุไปที่องค์กรของเขาแต่บันบะที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้พูดขึ้นว่าซาโตรุนั้นยังเด็กอยู่เลยจะใช้ให้เป็นหนูทดลองเหรอ ทว่าคิมุระจึงบอกว่าบันบะนั้นมองซาโตรุเป็นเด็กนั้นเหรอแล้วให้บันบะมองดูซาโตรุที่อยู่บนรถให้ดีๆก่อนที่บันบะจะได้เห็นว่าซาโตรุในตอนนี้มีร่างกายที่เปลี่ยนไปเป็นสีเขียวในตาดำและมีรอยเหมือนรากไม้เต็มไปหมด พอบันบะที่ได้เห็นแบบนั้นมันก็ทำให้เขาอึ้งไปก่อนที่รถขององค์กรคิมุระจะได้ขับพาตัวซาโตรุไปแล้วคิมุระก็ได้บอกอีกว่าในตอนนี้พวกมันรู้วิธีเลียนแบบมนุษย์แล้วซึ่งก็ไม่เหมือนตอนที่พวกมันได้พากพ่อแม่ของบันบะไป โปรดติดตามบันทึกของโซสุเกะในตอนต่อไปกับตอนที่มีชื่อว่าจระเข้เงา